สวัสดีจ้ะพี่น้อง กลับมาจากเก็บผักแล้วก็มาหาแนวไปกินกับผักจ้ะ มากับน้องสองคนคือเก่า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สาวต๊อกอันนี้ค่ะ นี่
สวัสดีจ้า เบิ่งเด้อนี่
พากันมาเอาหน่อไม้แบบนี้ค่ะ ไปแกง
เบิ่งเด้อมดแดงสิกัดคนเป็น
ตัดเอารถตัดต่ำๆเลยนั่นแหละ
กัดเลย โอ้มีดนี่บ่ดูถูกได้นี่
คม มาเอาหน่อไม้ไปแกงจ้ะ
หน่อไม้ไปแกงจ้าเนี่ย
หน่อไม้ซางไผ่แต่ว่ามาเลยมีคนเอาก่อนเลยตั้งหลายเพิ่นเอาก่อนเลยจ้ะนี่ สุมหน่อไม้สุมนี่เป็นสุมเฮือนของเอ้ยสาวติ๊กเด้อจ้ะป้าตุนแม่ของยอดขวัญนี่ อยู่ยังทำงานอยู่กระบี่คือเก่าจ้ะมาลักหน่อไม้เด้อป้าตุนเด้อป้าตุนบอกเอาโลด
มาขอหน่อไม้เด้อ
โอ้มาขอว่าเป็นเหมือนมาลัก <laughs> เอาหน่อแหละ
เอาหน่อใด
เอาหน่อ โอ้ยแต่ว่าหน่อเนี่ยมันอยู่ข้างในเอาไว้ให้มันเป็นกอเลือกเอาหน่อที่มันอยู่แบบงำๆนะ
เอาหน่อในอ่ะ
นี่นะหน่อในนะเอาหน่อในเด้อป้าตุนเด้อมันงำเลยผู้
ได้อ่ะ
แบบงำขึ้นในที่นี่คือแบบมันอยู่แบบ
อยู่ในซอก
ซิมๆเลยผู้ หน่อแดงๆผู้นั่นแหละ
นี่เหรอ มันก็ได้ไม่ลึกนะ
เนาะอยากได้หน่อในผู้
ในหน่อในมันแมงมั้ง
บอก หักเลย เอาสามเลยใส่เลย
เอาออกเลยเนาะ
เอาออกเลย มันแน่นเกินแล้ว แต่ว่าก่อนหน้ามีคนมาเอาก่อนเลยเด้อ หอยเอา
จวดจาดเลยเด้อ มือใหม่สมัครเล่นเด้อนี่ว่าแม่นมืออันนั้น ว่าแม่นมือสมังมันเป็นแมง
บอก
เป็นแมง
แมงก็สำใดก็เอาสำนั้น
มันแก่ไง
เอาไปแกงกินกับผักพายผักขนองมา
เป็นแมงอดีตัว
เห็นดิ
แมงบ่
แมงได้อยู่เอาได้อยู่พอแหละนี่จ้ะ ได้สามหน่อละ อันนี้พอ
เอาแค่นี้บ่พอบ่
พอ แกงหลายบ่แซ่บ
แค่นี้
แกงคาบนึ่งนี่นะอุ้ยมึงหน่อเนาะ
เป็นตาออนซอนเนาะ
โซนผู้ ผักคุณกระหน่อบักใหญ่มีหอยคนมาเอาก่อนหน้าเลย ไปบัดในเมื่อพาพี่น้องแกงจ้ะกินกับผักที่เราเก็บมาเมื่อกี้นี่
ยากนะแต่เด็ก
มาพี่น้องแกงเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ แกงหน่อไม้ใส่ผักกระเยงนี่จ้ะ กินกับผัก พาย ผักเล็บม้า ใบใหญ่ๆงามๆพอ ตาอ่อนซอนน้ำบอก เมี่ยง แล้วก็ ทอดเนื้อ หลังคาของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะมื้อนี้ช่างมา ทำให้แล้วแต่ยังบ่แล้วจ้ะเดี๋ยวแล้วสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกทีเนาะ มาพี่น้องป่านนี้พร้อมแซ่บๆนำกันจ้า
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า กินข้าวจ้า
สวัสดีครับ
มามามา
แกงหน่อไม้ร้อนๆเลย <laughs> จวดจาดเลยฮ้อนๆเลย
จ้า
เลือกกินเนื้อ
เมี่ยงนี่
ใส่หยังใส่หมูบ่
มื้อนี้ เด็กๆไปโรงเรียนแล้วจ้ะ
ขายอย่างเนาะ เด็ก
คู่มือเฮาสิกินเต็มโต๊ะเนาะ เนื้อหมูเอ้ยหมูเด็ดเดียว
แม่ค้ามื้อนี่แล่ส่งฮอดเฮือนเด้อ บ่แล่ส่งบ่ได้ขายแท้
ถ้าบ่ส่งฮอดเฮือนก็คือสิบ่ได้ขาย
แม่ค้าก็ได้ นี่
อันนี้ก็เอ็ดตำขายกับบ่พอกันจ้ะ
สมัยเบิดเนาะขี่เลาะเฮือนเนาะเข้าหมู่บ้านเบิด
อื้อหือ
เนาะ
พาย ผักขนองมา
สาเหตุที่ชื่อผักพายใบมันคือใบพายเรือเนาะ
ไปครับ
นี่ครับเล็บม้าใบคือเล็บม้าเหรอ เมื่อเรือเยอะเลย
ถ้าแกงหน่อไม้นี่บ่กินหมูกินไก่ก็ได้
กินแกงหน่อไม้
กินได้หมดปีแกงหน่อไม้นะคะ
มัดปีครับ
ของแซ่บ
อืม
มาเด้อไทยอยู่ไกล
<laughs>
ไทยอยู่ไกลอยากกินผักพาย
อืม
อันประตุมนั่นประตุมก็มัก
ถ้าพูดถึงอ่ะอยู่กรุงเทพอ่ะมันบ่มีขาย มีขายแต่ว่า หน่อยที่เราจะได้กินแบบนี้
อืม
ข้าวหมูอีสานอะไรตลาดอีสานอะไรนะ
อืม
คนอีสานมีอยู่เจ้าหนึ่งที่ขายอยู่กรุงเทพอ่ะ
อืม
คือหาซื้อยาก
บ่ค่อยเห็นกระเจ้าขายนะ
หาซื้อยาก
อืม
หาซื้อยาก
บ่ค่อยเห็นขายบ่มีขาย
คือมันส่งยากฮะไปมันก็เหี่ยวก็อย่างเนาะ
มันส่งยากมาเผื่อไปถึงแล้วปลายทางอะเสาเน่า
อืม คือเหลืองไปนะเนาะ
อืม
นอกจากแถวแถวภาคกลางมีให้เก็บหรือบอนนี้เออบางพื้นที่เพิ่นก็ปลูกขาย ตอนนี้เพิ่นเริ่มมีตลาดแบบถ้ามีขายแสดงว่าเพิ่นปลูก
เพิ่นปลูกเลย
ทำนาขาย
ทำนา
อืม
ปลูกอันนี้
ปลูกไปให้นา นาเฮาบ่เอามาปลูกมั้ง
มันแก่ก่อนเก็บเม็ดมันมาว่ะ
อืม
เมื่อกี้เนี่ยมันบ่แก่เนาะ
ต้องให้เม็ดมันเหลืองก่อน เม็ดมันเขียวอยู่
อืม อืมผักเล็บมากสิน้อยใจเอาก่อน พี่น้องเคยบอกอยู่พี่น้องกับมักผักพายมากกว่าถ้ามีผักพายจะกินผักพายมากกว่ามักผักเล็บม้า ผักเล็บม้ามันจะมีรสชาติขมกว่าผักพาย
ผม มากินแกงหน่อไม้เข้ากันได้เนาะ
เข้ากัน ของมันเลยนี่หัน
แบบนี้
แล้วมันมีอีกพักหนึ่งที่ยายเราบอกว่า เก็บมากินมา
เหรอ
ปังหยังผักขบเขียบบ่เรา
เอาผักกบเก็บ
อืม
มีผักพายก็บ่กินแล้วผักกบเขียด
มันอยู่ในน้ำตื้นมันน่ะบ่งามเนาะ
สมัยเขายังน้อยก็ไปงมเอาในห้วยเนาะผักกบเขียดค่ะ
อืม ใบ
น้ำลึกสำใดก็เพ่ ใบก็เพ่ อยู่ในห้องค่ะเลย
อืม
ไปงมมากับแกงหน่อไม้ผักกบเขียด ความลึกของมันสำใดมันก็ยาวตาม
มันยาวตามความลึกของน้ำอ่ะ
กรอบดีขนาดเนาะ
กรอบมันนะ
เขาต้องเห็นตอนแรกนึกว่าใบบัว มันบักใหญ่
อืม
มันงาม
ผักกระนอกมากคิดว่าเป็นใบบัวคิดเบิ่งเอา มัน
น้ำอยู่เนาะ
ตากออก
มันตากใบมันออกมาเหมือนใบบัวเลย
หลาย หลายพร้อมเนาะ
อืม
ไป
หลาย
เต็มเลย
เอารถไปใส่เอาก็จักเบิดบ่เบิด
เก็บขายนี่โอ้ ได้หลายบาทได้ฮะ
ส่งพี่น้องได้นี่เนาะ ส่งพี่น้อง FC ได้เนี่ย เพิ่นก็อยากให้เก็บได้เจ้าของนาบางพื้นที่มันเหมือนถอนออกจากเขา
อืม
มันหงำต้นเขามันแย่งปุ๋ย
มัน อืม
มันแย่งธาตุอาหารของเขาแทนที่เขาจะได้กินธาตุอาหารเต็มที่นี่แย่งกินไปแหละ เหมือนเป็นหญ้าชนิดนึงอ่ะเพียงแต่ว่านี่คนกินได้
ถ้าบ่แม่น ฤดูมันก็กินบ่มีกินได้เนาะ
อืม
บ่มี
บ่มีบ่สามารถที่จะปลูกได้เด้เนาะ
ปลูกได้แต่ว่า
ต้องน้ำถึงฤดูเนาะ
ต้องมีน้ำ
ต้องน้ำถึงมีเมล็ดพันธุ์ดีๆ เพราะว่ามันต้องแตกหน่อเนาะมันบ่แม่นแบบว่าคือผักกระแยงตัดมันแตกต้นนะ
อันนี้ เวลาเราเก็บเราก็ต้องถอนต้นมัน
ต้องเป็นเม็ดพันธุ์หวานนะ
ต้องเป็นเม็ดพันธุ์ให้มาหว่าน
อืม
เคยเห็นในเพจอยู่เลยเขาขายเม็ดพันธุ์ไหมนะ
ปีนี้หาไปหว่านไว้อยู่นาอยู่ดอกไว้กินปีหน้า มันก็อยู่ใต้ดินเท่านั้นเนาะถึกน้ำถึกอย่างก็เกิดแหละ
เกิด
ไปเอาเม็ดแก่มาหว่านไว้
มันเกิดได้เมื่อทุกที่มันบ่เลือกมันบ่ ที่แบบว่า ถ้ามีน้ำมีอย่างก็เกิดได้เลย
บ่เลือก ฝนมากะในฤดูทำนามันก็เกิดน้ำฤดูน้ำนาเลย
แค่แนวมีแนวเพื่อนนี่เนาะ
ก็นำมันมีพืชพันธุ์มีเม็ดพันธุ์เพื่อนนี่เนาะ ไปกันบ่ได้ใกล้ๆเด้อนี่ผ่านหลายบ้านอยู่เด้อนี่
ของบ้าน
ไปเก็บ
บ้านไหน
แบบบ้านนูน
อืม ขอโทษพระเจ้าคือเพชรไก่แท้
นั่นนาก็เจ้าอยู่พุ่น
<laughs> บ่มี
เพชรอยู่บ้านโนนเนาะ
นาก็เจ้าอยู่พุ่นเลยค่ะ
อืม บ้านเฮายังบ่ใหญ่บ่หรือจังได บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ
ตั้งแต่ไปเก็บน้ำไผเนาะ
นาป้าตุ้นแหละ
เอ้ยนาประตุนครับมีอยู่ช่วงนางน้อยเฮาไปเก็บอยู่เด้เนาะ คุมื้อนี่จักใหญ่แล้วบ่ใหญ่แล้วแหละ
ใหญ่อ่ะ
มันกินใหญ่หรือว่าน้ำที่แห้งปะคือว่าหั่นล่ะ
บางบ่อนก็เป็นหลายเลยเกิดซ่า
อืม
ตามน้ำบ่หรือตามที่ว่าเขาเจ้าดำนา ช่วงที่เขาเจ้าลงนา อาจจะหลาแล้วมันบ่มีเม็ดนี่ มันยังบ่เกิดนะ
นี่ดอกเพิ่นเนาะ
ยายที่ไปนำแล้วก็บอกอยู่เอาไปปลูกแม่เหรอเอาเม็ดมันนะ แต่ว่ามันยังบ่แก่เนาะมันยังอ่อนอยู่
เม็ดมันยังบ่เหลืองเม็ดมันยังเขียวๆอยู่
เอาเลย
อุ้ยคนละพี่น้องจ๋า
ปลูกไว้
ลาวบัดนี้
ลึกเนาะ
ผักแว่นน่ะต้องนาลงใจเนาะแต่ตอนนี้มันแรง
อืม มันแล้งบ่มีน้ำ
ผักแว่นน่ะโอ้ยของมันกับแกงหน่อไม้ มันทางสิกินยากในห้างหลายต้องแต่งดีๆ
ล้างทำความสะอาดอะไรเนี่ยเนาะ
เบิ่งแดดดี ถ้าบ่เฮ็ดหลังคานี่นั่งบ่ได้เด้อครับนี่แดดเพิ่นจะ
เผาเลย
ส่องมาพอดี
อายถ่วนๆเข้ามา ผักปลอดสาร ทำไมที่เราไปเห็นมื้อน่ะ มีคนไปตัดเอาคนเฮาตั้งหลายหนอก
อืม
แต่มื้อนี้
เพิ่งตัดมื้อเช้านี้หอยใหม่ๆ
ต้นประตุน
อืม
หอยยังใหม่อยู่เลย
มันยังใหม่อยู่เลย
อืม
เพิ่นไปเอาแกงนะ
มีคนไปเอาแกงก่อนละ
แต่ทุกคือไวฮะ
เราแค่คิดว่าสิไปเอามาแกงแต่ไปแล้วก็โดนตัดไปตั้ง
เฮาคือบ่เห็น เฮาคือบ่เห็นเพิ่นจะเข้าทางใด
หอยใหม่ๆนี่ได้
กอหน่อไม้บ้านเอื้อยสติ๊กด้วยจ้ะ
หอยเพิ่นตัดใหม่ๆนี่นะ
ต้องได้ไปตัด
ยังไม่ได้เหลืองเลย
มันบอกเป็น
มือหั่นยังน้อยๆเต็มเลยเนาะ
เนาะ
แบ่งกันกิน จักก็เพิ่นเฮ็ดไม้ของไว้อยู่หั่นทางแนมบ่เห็นบ่
<laughs> ไม่ขอ เพิ่นขอไปเพิ่นคือบ่ขอเฮาเฮาเป็นน้องอยู่ใกล้ๆนี่
เพิ่นเฮ็ดไม้ขอตั้งไว้บ่เห็นเองบ่
มันกินแห้งแซ่บ ลาพี่น้องก็ค่อยกินต่อ ไม่นะ ใช้เวลากินแบบนี้หันอีกครึ่งชั่วโมงพู้นแหละ
กิน กินเรื่อยๆ
อาจจะไปตักเพิ่มอีกจ้ะพี่น้อง
กินคู่กับผักเมี่ยงถ้าอิ่มข้าวก็กินเมี่ยงเล่นครับ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า